รับซื้อจริงส่งมาขายได้จริงนะครับ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ อ่าเป็นเหรียญที่คุณวีรวุฒินะครับ อันนี้จากคุณวีรวุฒิส่งมาจากอำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับว่าส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ อ่าไม่ต้องเสียเวลานะครับ ใครที่มีเหรียญ แบบที่ผมรับซื้อนะครับ ดูคลิปแล้วเข้าใจว่าผมรับซื้อเหรียญแบบไหนนะครับ มีแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาให้ผมดูนะครับ อ่านี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ <coughs> ส่งเหรียญมาพร้อมกับ เลขที่บัญชีนะครับ นี่นะครับ ส่งมาแบบนี้นะครับ ใครที่ผมตกลงรับซื้อแจ้งราคา <coughs> พอใจในราคาที่ผมรับซื้อนะครับ ผมจะให้ส่งเหรียญมา ผมจะแจ้งที่อยู่จัดส่งให้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า <coughs> เป็นเหรียญอะไรนะครับ อ่าไปกันเร็วๆเลยนะครับทำคลิปสั้นๆอ่าไม่น่าจะเกิน ห้านาทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเร็วๆนะครับ จะได้ไม่ไม่ไม่ใช้เวลานานนะครับ <coughs> ส่งมาสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ อีกเหรียญหนึ่ง <coughs> เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ นี่นะครับบอกบอกไว้เลยนะครับ บอกบอกไว้ชัดๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติทั่วไป ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบปกติทั่วไป เหรียญสองเหรียญนะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์แบบปกติ ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ เป็นเหรียญแบบที่หายากนะครับ ดูเหรียญนี้กันก่อนนะครับหนึ่งบาทตราแผ่นดินเก่าๆแบบนี้ สภาพสภาพแบบนี้ราคาเหรียญปกติทั่วไปไม่น่าจะเกินห้าบาทนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรขวางนะครับ การสังเกตเหรียญแบบนี้นะครับ เราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแบบนี้ แล้วเราหมุนนะครับ เห็นไหมครับ ปกติเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่าปกติเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน จะเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ แบบปกติสภาพผ่านการใช้งานยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ใครมีเหรียญสองเหรียญยังไม่ได้รับนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแบบที่เป็นพระเศียรขวาง หรือว่าเป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญเดียวก็ส่งมาขายได้นะครับ อันนี้จากคุณวีรวุฒินะครับ เหรียญแรกนะครับหนึ่งบาทตราแผ่นดิน เหรียญที่สอง หนึ่งบาทเรือหงส์นะครับ ลักษณะก็เช่นเดียวกันนะครับ ปกติเหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่นเก่านะครับ จะเป็นเหรียญ พระเศียรกลับนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นลักษณะของพระเศียรเอียงเลยขวางไปนะครับถ้าขวางจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเหรียญนี้เอียงเลยขวางไปนะครับ ไม่ไม่ถึงกับตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้ยังรับซื้อราคาหลักร้อยนะครับ เอาง่ายๆเลยถ้าเป็นพระเศียรตรงอ่ะ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับสภาพผ่านการใช้งานขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพระเศียรตรงไม่ผ่านการใช้งานนะครับหลักพันแน่นอนนะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะครับพระเศียรตรง ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเหรียญที่ส่งมาขายนะครับเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญ แบบนี้นะครับพระเศียรขวางเหรียญที่สอง หนึ่งบาทเรือหงส์พระเศียรเอียงเลยขวางไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับอยากให้ดูคลิปให้เข้าใจนะครับว่า รับซื้อแบบไหนบางคนดูแค่หน้าปกคลิปดูแค่รูปภาพผ่านๆนะครับไม่ได้เข้ามาดูเนื้อหารายละเอียดที่ผมอธิบายในคลิปนะครับก็จะเข้าใจผิดว่าผมรับซื้อเหรียญแบบปกตินะครับผมไม่ได้รับซื้อปกตินะครับในคลิปที่ผมทำอ่ะไม่มีเหรียญไหนแบบปกติเลยนะครับยกเว้นเหรียญหนึ่งบาทครุฑ ที่รับซื้อแบบปกตินะครับนอกนั้นเป็นเหรียญในลักษณะของเหรียญผิดพลาดจากการผลิตแทบทั้งนั้นนะครับแล้วก็ผมก็จะทำคลิปรีวิวแบบนี้นะครับเพื่อ เอ่อแสดงให้เห็นว่ามีเหรียญส่งมาขายจริงๆแล้วก็ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอันนี้ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีได้เลยนะครับรอรับเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อดูคลิปให้เข้าใจนะครับมีแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆหรือว่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งมาแบบนี้ก็ได้นะครับถ่ายเป็นคลิปสั้นๆส่งมาให้ผมดูส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ นี่นะครับก็จะได้ส่งมาขายแบบคุณวีรวุฒินะครับ จากสมุทรปราการนะครับรอรับเงินได้เลยนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับไม่ได้โทรมาด้วยนะครับ คุณวีรวุฒิไม่ได้โทรมานะครับติดต่อผมมาทางไลน์ไม่มีขั้นตอนแบบโทรมาเลยนะครับการซื้อขายออนไลน์เราเน้นดูรูปเหรียญนะครับดูสินค้าเป็นหลักนะครับ